ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ 12 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง เราทำการพิพากษาเหนือซาตานและพวกวิญญาณชั่วของมัน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 5 ถึง 9 ให้ผู้จงรักภักดียินดีในเกียรตินี้ ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีบนที่นอน ให้การสดุดีเทิดทูนพระเจ้าอยู่ในลำคอของพวกเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของพวกเขา เพื่อทำการตอบสนองบรรดาประชาชาติ และทำการลงโทษชนชาติทั้งหลาย เพื่อเอาโซ่ล่ามบรรดาพระราชาของพวกเขา และเอาตรวนเหล็กสวมบรรดาเจ้านายของพวกเขา เพื่อจะทำแก่เขาทั้งหลายตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้แล้ว นี่เป็นเกียรติแก่ผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์ สรรเสริญพระยาเวห์ พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงครองตำแหน่งอันสูงส่งที่สุด พระองค์ทรงประทับอยู่เบื้องขวาของพระบิดา สูงยิ่งเหนือบรรดาเทพผู้ครอง เหนือศักดิเทพ เหนืออิทธิเทพ เหนือเทพอาณาจักร และเหนือนามทั้งปวงที่เขาเอ่ยขึ้น แต่ส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดก็คือ คุณอยู่ในพระองค์ คุณนั่งอยู่กับพระองค์ในพระสิริ มีอำนาจเหนือซาตาน และบรรดาเทพผู้ครองในความมืด เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 6 พี่น้องคะนั่นคือเหตุผลที่คริสเตียนไม่ต่อสู้กับมัน หรือเจรจากับมัน เราขับไล่มันออกไป เราใช้อำนาจและการพิพากษาเหนือซาตาน และบรรดาเทพผู้ครองในความมืด พวกมันได้รับการพิพากษาแล้ว และเราเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจในการบังคับใช้การพิพากษานั้น นี่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกของเราในพระคริสต์เพื่อจะทำแก่เขาทั้งหลาย ซาตานและเหล่าวิญญาณชั่วของมัน ตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้แล้ว นี่เป็นเกียรติแก่ผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์สรรเสริญพระยาเวห์ สดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 9 ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 11 พระเยซูตรัสว่า ผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว เป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะทำให้มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณต่อไป นั่นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกให้ขับมันออกไป คุณไม่ได้ต่อสู้ดิ้นรนกับซาตาน การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูทำให้คุณเป็นผู้ชนะ คุณดำเนินการจากมิติที่สูงกว่า ซึ่งคำพูดของคุณได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้า พี่น้องคะแม้กระทั่งในตอนนี้ จงพูดกับซาตานด้วยถ้อยคำแห่งฤทธิ์อำนาจ และหักทำลายอิทธิพลของมันที่มีต่อเมือง จังหวัด ประเทศ บ้าน หรือสิ่งแวดล้อมของคุณ คุณเป็นผู้รับผิดชอบ จงใช้สิทธิอำนาจของคุณในพระนามของพระเยซู เพื่อขัดขวางและล้มล้างกิจกรรมของมัน พระเยซูประทานสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์และในแผ่นดินโลกให้แก่คุณ มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 ถึง 19 จงใช้สิ่งนี้ทุกวันต่อต้านซาตานและพวกวิญญาณชั่วแห่งความมืด ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเดินในการครอบครองเหนือซาตาน และบรรดาเทพผู้ครองในความมืด เพราะว่าฉันนั่งอยู่กับพระคริสต์ในพระสิริ การครอบครอง และฤทธิ์อำนาจ ฉันครอบครองและปกครองเหนือสถานการณ์ และองค์ประกอบของโลกนี้ ในวันนี้และตลอดไป เพราะว่าฉันอาศัยอยู่ใน และโดยพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะพระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คริสเตียนไม่ต่อสู้กับมันหรือเจรจากับมันค่ะ แต่คริสเตียนจะขับไล่มันออกไป เราใช้อำนาจและการพิพากษาเหนือซาตานและบรรดาเทพผู้ครองในความมืด พวกมันได้รับการพิพากษาแล้วค่ะ ดังนั้นคุณไม่ได้ต่อสู้ดิ้นรนกับซาตาน เพราะการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูทำให้คุณเป็นผู้ชนะแล้วค่ะ ดังนั้นจงพูดกับซาตานด้วยถ้อยคำแห่งฤทธิ์อำนาจ และหักทำลายอิทธิพลของมันที่มีต่อเมืองของคุณ จังหวัดของคุณ ประเทศของคุณ บ้านเมืองของคุณ หรือสิ่งแวดล้อมของคุณนะคะ เพราะคุณเป็นผู้รับผิดชอบ จงใช้สิทธิอำนาจของคุณในพระนามของพระเยซูค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์